โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ ตั้งอยู่หมู่ สี่ ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต สี่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนจำนวน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงสาม จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน ผู้บริหารสถานศึกษา นายธีระ ทุศรีวรรณ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ มุ่งมั่นสร้างคนให้เป็นคนดี เน้นดนตรี กีฬา วิชาชีพ บนวิถีแห่งความพอเพียง อัตลักษณ์ นักเรียนมีวินัยใจอาสา ครูรักสามัคคี ชุมชนเข้มแข็ง อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้เรียนในทุกระดับชั้น และทุกด้าน มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพในสังคมยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับปฐมวัย ครูจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมาย นอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว โรงเรียนยังส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านอื่นๆ เช่น ด้านกีฬา ด้านดนตรี และด้านทักษะอาชีพ โรงเรียนมีโครงการกินสบายใจร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ส่งเสริมผู้เรียนได้เรียนรู้การปฏิบัติจริง ทักษะอาชีพการปลูกผัก การแปรรูปอาหาร และการจำหน่าย ส่งเสริมนักเรียนในด้านดนตรี โรงเรียนมีวงโปงลางเทพวารินศิลป์คูเมือง เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่พัฒนานักเรียนทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ทำให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสามารถเพิ่มพูนทักษะจนเกิดอาชีพได้ ส่งเสริมนักเรียนในด้านกีฬาคาราเต้โด ร่วมกับสมาคมกีฬาคาราเต้แห่งประเทศไทย นำนักเรียนเข้าแข่งขันได้รับรางวัล ทั้งในระดับภาคและระดับชาติ นำชื่อเสียงมาให้นักเรียน ครอบครัว โรงเรียน และชุมชน ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ ระหว่างโรงเรียน และวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษา ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน จัดอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มพิเศษที่กำลังจะสำเร็จการศึกษา เพื่อเป็นการสร้างทางเลือกในการศึกษาต่อ ผลการขับเคลื่อนการบริหารงานอย่างมีคุณภาพในทุกด้านมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ ประสบความสำเร็จ สร้างชื่อเสียงเกียรติยศ ความภาคภูมิใจ ด้วยรางวัลผลสำเร็จของสถานศึกษา ดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนกีฬาเยาวชน จังหวัดอุบลราชธานี ประเภทกีฬาคาราเต้โด
โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ จึงได้ก่อตั้งนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาขึ้น เพื่อช่วยส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการ และคณะทำงานเพื่อนที่ปรึกษา เพื่อให้นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาที่เป็นคณะทำงาน จะเป็นผู้คอยดูแลช่วยเหลือนักเรียนคนอื่นๆในโรงเรียน ในการทำกิจกรรมต่างๆ รับฟังปัญหา และคอยให้กำลังใจ รวมทั้งให้คำปรึกษาแก่เพื่อนนักเรียน เพราะในสภาพปัจจุบันพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมักจะปรึกษาเพื่อน หรือหาหนทางแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง เนื่องจากเพื่อนเป็นผู้ที่เข้าใจ เข้าถึง ได้รับความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ดังนั้น นักเรียนที่เป็นคณะทำงาน ควรได้รับการฝึกทักษะที่จำเป็น เพื่อสามารถให้ความช่วยเหลือเพื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมจากผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง ก็จะสามารถทำให้การช่วยเหลือเพื่อน ประสบผลสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ
YC เพื่อนให้คำปรึกษา Youth Counselor ของโรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์
Youth Counselor
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีระพงษ์แสนดี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิพายอดเกตกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชันมณีคุณสวัสดิ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรนรีหนุนคำ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุพัฒน์ พินากัน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้ ทักษะอาชีพ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดังที่ว่า วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาชีพสู่สังคม ร่วมพัฒนากำลังคนสู่มาตรฐานสากลอย่างยั่งยืน